สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพสูงที่สุดของรัสเซีย นั่นก็คือ S สามศูนย์ศูนย์ PMU ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีความล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น พร้อมรองรับภัยคุกคามทางอากาศในระดับที่ท้าทายกว่าเดิม ทั้งจากเครื่องบินรบความเร็วเหนือเสียง ไปจนถึงขีปนาวุธพิสัยไกลและอาวุธปล่อยจากอากาศสู่พื้น S สามศูนย์ศูนย์ PMU รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการอัปเกรดทั้งในด้านของเรดาร์ตรวจจับ การประมวลผลข้อมูลเป้าหมายและความสามารถในการตอบโต้แบบเรียลไทม์ โดยเรดาร์หลักสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง หนึ่งร้อย เป้าหมายในเวลาเดียวกันขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ติดตั้งมากับระบบมีระยะยิงไกลสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร พร้อมระบบนำวิถีแบบ Active Radar Homing ที่มีความแม่นยำสูงแม้ในสภาพแวดล้อมการรบที่ถูกรบกวนจากคลื่นสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ก็ตาม แม้จะไม่ใช่ยานพาหนะที่มีเครื่องยนต์แบบรถยนต์ทั่วไป แต่ตัวลำเลียงของระบบ S สามศูนย์ศูนย์ PMU ใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลัง สามารถวิ่งในภูมิประเทศที่ทุรกันดารได้ดี และยังมีระบบส่งกำลังแบบ All-Wheel Drive ทำให้สามารถเข้าประจำการได้ในทุกพื้นที่ ระบบเชื้อเพลิงมีการออกแบบให้ใช้งานได้นานต่อเนื่องหลายวันโดยไม่ต้องเติมใหม่ ห้องควบคุมภายในได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากขึ้น ด้วยจอมอนิ